หาเห็ดพี่น้องหาเห็ดหาเห็ด จอดรถหาเห็ดอยู่นี่ นี่รถจอดอยู่หัน เมืองปลาเห็ดนี่หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน มีบ่ โอ้ยหมุนปันห้ำมันนี่ฉันมีอยู่ตีพี่น้องเอ้ย หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน โอ้หาจะเป็นหมด เห็ดหยังสิมาออกได้เนาะ โอ้ยบ่มีดอกไป
มีสมัยเราชื่อไหน
นี่ดอกพี่น้องไป
ไปตัดฟืนเข้าไปเห็น ตัดไม้
จอดรถหาเห็ดว่าแต่สิมีเห็ด <laughs> มีแต่ห้อยเขาหาผมเบิ่งมุนปันห้ามมัน
บ่มี
โอ้ย ไป ไปต่อ